กราบสวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับสู่ช่อง A LO TEST นะสำหรับคลิปนี้จะสู่เรื่องราวของรุ่นน้องตีท้ายครัวรุ่นพี่ ตกลงกันไม่ได้ผู้หญิงเลือกรุ่นน้องกันเพื่อนรุ่นพี่ไม่พอใจตัดสินใจ ใช้มีดไล่สับไล่ฟันรุ่นน้องคอแทบขาดหัวแทบหลุดกันเลยทีเดียว มีผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อว่าแซมกันเพื่อนอายุ 36 ปีเป็นผู้บ่าวไทยบ้านอยู่แถวอุดรกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 1 เดือนที่แล้วเขาไปคบหากับน้องผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าน้ำเพชรเขามีฉายาว่าน้ำเพชรเย็ดตะพืชให้ไม่ใช่นะยอกยอกเขามีชื่อเล่นว่าน้องเพชรกันเพื่อนผมก็เรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันเป็นสาวสวยหน้าตาดีประจำหมู่บ้านอายุ 36 ปี มีสวดมีทรงนมประมาณ 400 ซีซีกันเพื่อนจักรแลดำนิดนึงแต่จิ๋มขาวมากฝุ่นไปเรื่อยนะตรงนี้ตัวของแซมคบหากับน้องน้ำกันเพื่อนเล็กๆมันก็ดีกันเพื่อนข้าวใหม่ปลามันหวานแหววกันเลยทีเดียว ตัวของแซมก็เลยเอาลิ้นสักๆเลียผ่าด่างน้องน้ำไปหนึ่งกรบกันเพื่อน หลังจากนั้นก็เอากระบอกข้าวหลามแท่งเขื่องของเขาสอดแทรกกระแทกไปที่วางขาเสียงดังตับตับตับส่วนตัวของน้องน้ำก็ตูดร่อนเป็นตะแกรงลงสี พร้อมกับร้องครวญครางเป็นชื่อแซมกันเพื่อนอ้อย อ้อย อ้อยเสียวเหลือเกินแซมจ๋าเสียวเหลือเกินแซมจ๋าใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนสองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์อ่องลองอ่องลองกันเพื่อนมีความสุขกันดีกันเพื่อน ปรากฏว่าตัวของน้องน้ำกันเพื่อนอยู่ไปอยู่มาชักเบื่อหน่ายกันเพื่อน เนื่องจากว่าตัวของแซมไม่ค่อยทำงานทำการกันเพื่อน น้องน้ำอยากกินชาบูน้องน้ำอยากกินซูชิ ตัวของแซมให้กินแต่มาม่ากับปลากระป๋องกันเพื่อนลักษณะแบบนี้มันไม่โอเคกันเพื่อนไม่มีอนาคต ตัวของน้องน้ำก็เลยตีตัวออกห่างกันเพื่อนมาคบหากับผู้ชายอีกหนึ่งคนชื่อว่าบอลกันเพื่อนอายุ 27 ปีเป็นเด็กรุ่นน้องกันเพื่อน บักน้อยๆบักผู้บ่าวสำน้อยลักษณะเป็นแบบนั้นไป รุ่นใหญ่เขาจะรักแบบนี้กันเพื่อน ตัวของน้องน้ำก็เลยมาคบกับบอลตัวของบอลเขาเป็นคนขยันกันเพื่อนรับจ้างเกี่ยวหญ้ารับจ้างตัดต้นไม้กันเพื่อนตรงนี้เองก็เลยพอมีเงินซื้อข้าวซื้อของให้น้องน้ำใช้ให้น้องน้ำกินกันเพื่อน ตัวของน้องน้ำก็เลยรู้สึกโอเคกันเพื่อน หลังจากนั้นตัวของบอลกันเพื่อนก็เอาลิ้นสักๆเลียผ่าด่างน้องน้ำไปหนึ่งกลุ่มเช่นเดียวกันกันเพื่อนสองคนนี้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกันเพื่อนปรากฏว่าติดอกติดใจในรสสวาทของกันและกัน ตัวของบอลบอกว่ามักหลายสาวรุ่นใหญ่กันเพื่อน ส่วนตัวของน้องน้ำก็บอกว่ามักหลายกระเจียวของผู้บ่าวสำน้อยกันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยคบหากัน พอตัวของแซมรู้เข้ากันเพื่อนมันเหมือนหยามเกียรติกันมันเหมือนหยามจิตใจกันกันเพื่อน เนื่องจากว่าตัวของแซมกับบอลเขาเป็นศิษย์รุ่นพี่รุ่นน้องกันกันเพื่อนเป็นเพื่อนรักกันต่างรุ่นกันกันเพื่อนอยู่หมู่บ้านเดียวกัน รู้จักมักกี่กันมานานกันเพื่อน เหมือนว่าตัวของบอลไปหลอยดากเมียตัวของแซมก็ว่าได้กันเพื่อนไอ้ชิบหายเผลอแป๊บเดียว มึงเอาเมียพี่ไปล่อซะแล้วกันเพื่อนเลียผ่าดากเมียกูแบบนี้ ตัวของแซมก็เลยไม่ยอมกันเพื่อนก็เลยเกิดการกินแหนงแคงใจกัน สุดท้ายแล้วสู่ความรักที่โคตรอีลุงตุงนางครั้งนี้มันจบด้วยความเจ็บปวดของบอลกันเพื่อนในวันที่ 7 มิถุนายนปีพ.ศ. 2568 ช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกากันเพื่อนผีตากผ้าห่มไม่ใช่นะผีตากผ้าห่มกันเพื่อนกำลังโพเพกันเลยทีเดียว ตัวของบอลกันเพื่อนเขาออกไปเกี่ยวหญ้ากันเพื่อนเขาไปรับจ้างเกี่ยวหญ้า กล่าวว่าจะเก็บไว้สักกำไว้กินให้ไม่ใช่นะคนละเรื่องกัน ตัวของบอลเขารับจ้างเกี่ยวหญ้าแบบนี้เป็นประจำอยู่แล้วกันเพื่อนเขาก็ออกไปเกี่ยวหญ้าแถวๆหน้าหมู่บ้านกันเพื่อน ปรากฏว่าจังหวะนั้นเองกันเพื่อนตัวของแซมขี่รถมาพอดีกันเพื่อนชี้ชานี่ไอ้บอลนี่หว่ามันแย่งเมียกูกันเพื่อนตัวของแซมก็เลยลงไปพูดไปคุยไปเจรจา เกิดการประทะคารมกันกันเพื่อนตัวของแซมก็บอกว่าตัวของบอลแย่งเมียเขาตัวของบอลก็ไม่ยอมกันเพื่อน บอกผู้หญิงเขาเลือกผมเองพี่จะอะไรนักหนากันเพื่อน พอประทะคารมกันแบบนี้ตัวของแซมอดรนทนไม่ไหวกันเพื่อนไอ้จิ๊บหายเห็นต่อหน้าต่อตา มึงพากันขี่รถไปด้วยกันมึงพากันไปเอากันลักษณะแบบนี้เขาไม่โอเคกันเพื่อน เขาก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนชักกระเจียวขนาดเขื่องของเขาออกมา กดไปที่ร่องตูดของบอลกันเพื่อนเสียงดังกึดกันเลยทีเดียว หลังจากนั้นสองคนนี้ก็ได้เสียกันให้ไม่ใช่นะเขาก็เลยตัดสินใจชักมีดพร้าออกมากันเพื่อน หลังจากนั้นเขาก็ไล่ฟาดไล่ฟันตัวของบอลกันเพื่อน ตัวของบอลเขากลัวเขาสู้ไม่ได้กันเพื่อน เขาไม่เอาอะไรเลยกันเพื่อน เขาก็เลยตัดสินใจวิ่งหนีไป ตัวของบอลวิ่งโวยวายกันเพื่อน เอ้ยซอยแน่ซอยแน่คนไล่ฟันคนไล่ฟันลักษณะเป็นแบบนั้นไป วิ่งเข้าหมู่บ้านกันเพื่อน ปรากฏว่าเขาวิ่งหนีไม่ทันกันเพื่อน ตัวของแซมมันไวกันเพื่อนสับตีนแตกใส่เกียร์หมา มีแรงม้ามาบวกด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจกันเพื่อน วิ่งตามไปติดๆหลังจากนั้นมันก็ฟันเอามันกันเลยทีเดียวกันเพื่อน เสียงสับไปที่หัวดังโบะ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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไป พอตัวของบอลโดนสับทีก็ร้องทีกันเพื่อนโบะโอยโบะโอยโบะโอยวิ่งโวยวายขอความช่วยเหลือจากคนในหมู่บ้านกันเพื่อน สุดท้ายท้ายสุดเดชะบุญยังมีโชคยังช่วยกันเพื่อน ปรากฏว่าชาวบ้านร้านตลาดแถวนั้นเขาเห็น เขาก็เลยเข้ามาระงับเหตุ เขาก็เลยเข้ามายุติเหตุการณ์กันเพื่อน บอกว่าเศร้าเศร้าเศร้าอย่าฟันกันอย่าฟันกันคุยกันดีๆเป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อน ตัวของแซมก็เลยหยุดกันเพื่อน ตัวของแซมเขาหยุดฟันแต่เขาก็ไม่ได้หนีไปไหน ยืนจังก้ารอบวกรอแลกรอเคลียร์เหตุการณ์กันเพื่อน หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากันเพื่อน ชาวบ้านร้านตลาดเขาโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งอยู่ห่างไม่มาก ตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากันเพื่อนมาถึงก็พาสองคนนี้ไปที่โรงพัก จบกันด้วยดีเฉยกันเพื่อนสองคนนี้ตัดสินใจจับมือกัน ตัวของแซมยอมจ่ายเงินให้ตัวของบอล5,000 บาทกันเพื่อนเป็นค่าทำขวัญเป็นค่าทำแผล แล้วก็มีการตกลงกันว่าหลังจากนี้ไปจะไม่ยุ่งกับน้องน้ำแล้วกันเพื่อนณขณะนี้ตัวของน้องน้ำไม่มีกระเจียวให้กินอีกต่อไปกันเพื่อนเป็นการยุติความสัมพันธ์ทั้งสองฝักสองฝ่าย มองว่าน้องน้ำคือตัวต้นเหตุคือนางงูพิษสองคนนี้ก็เลยตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับน้องน้ำกันเพื่อน เดี๋ยวคลิปนี้เองนะผมจะสรุปเรื่องราวของหนึ่งหญิงสองชายกันเพื่อนความรักที่โคตรอีลุงตุงนางตกลงกันไม่ได้ เกือบมีคนตายแต่ไม่มีคนติดคุกกันเพื่อน เรื่องราวนี้จะมีที่มาที่ไปยังไงเดี๋ยวผมจะส่งให้เพื่อนฟังแบบเข้าใจง่ายๆตามสไตล์ Hello Test มาฟังเรื่องราวของน้องน้ำเย็ดตะพืชให้ไม่ใช่นะครับน้องน้ำเพชรกันเลยครับผม เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นที่ซอยหนองเหล็กกันเพื่อนตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่9ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรกันเพื่อน มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาชื่อว่านายสุรศรีกันเพื่อนนามสกุลโพสุวรรณพรกันเพื่อนอายุ 36 ปีชื่อเล่นว่าแซม ผมขอเรียกสั้นๆว่าแซมก็แล้วกันกันเพื่อน ตัวของแซมก็เป็นผู้บ่าวไทยบ้านกันเพื่อนไม่มีเวียกไม่มีงานทำกันเพื่อนขี่รถเล่นไปวันๆหากินเหล้าดูดมาเป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อน เรียกว่าเป็นผู้บ่าวข้างโคกกันเพื่อนภาษาอีสานเขาจะเรียกกันแบบนี้ เป็นรุ่นใหญ่แต่ไม่มีงานทำไม่มีครอบครัวกันเพื่อนย้อนกลับไปเมื่อประมาณ1 เดือนที่แล้วตัวของแซมเขาไปคบหากับน้องผู้หญิงคนหนึ่งคนคนนี้ชื่อว่าน้องน้ำเพชรกันเพื่อนชื่อเล่นว่าเพชรผมขอเรียกสั้นๆว่าน้องน้ำก็แล้วกันอายุ 36 ปีกันเพื่อนเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันกันเพื่อนอยู่หมู่บ้านเดียวกัน รู้จักกันมาตั้งแต่เด็กๆกันเพื่อนตัวของน้องน้ำเป็นแม่ไม้ทรงเครื่องกันเพื่อนเคยผ่านมือชายมามากมายแต่ตรงนี้เองเธอไม่รักใครจริงกันเพื่อนเธอก็เลยครองตัวเป็นโสดกันเพื่อนพอเธอโสดมาได้สักระยะหนึ่งตัวของแซมก็เลยไปเคมกันเพื่อนเรียกว่าไปรับจบรับเจ็บพาน้องน้ำมาอยู่ด้วยกันเพื่อนตัวของแซมก็เลี้ยงด้วยความรักกันเพื่อนตรงนี้เองไม่มีข้าวให้กินกันเพื่อนเน้นความรักอย่างเดียวเอาลิ้นสากสากเลียผ่าดากน้องน้ำกันเพื่อนแจกจ่ายความเสียวซ่านให้ออกกระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่สอดแทรกกระแทกไปที่วางขาเสียงดังตับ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 แจ๊ะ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 เป็นจังหวะจังหวะพากันมีแหงขึ้นสวรรค์อ่องลองอ่องลองตัวของน้องน้ำได้แต่ร้องครวญครางเอ้ย เอ้ย เอ้ยเสียวเหลือเกินไอ้แซมเสียวเหลือเกินไอ้แซมใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนแรกๆก็ดีกันเพื่อนข้าวใหม่ปลามันกันเพื่อนพอตอนหลังมาน้องน้ำสัมผัสได้ถึงหายนะกันเพื่อนเนื่องจากว่าตัวของแซมไม่ค่อยทำงานทำการมีแต่กระเจียวให้กินแต่ไม่มีข้าวให้กินกันเพื่อนจริงอยู่ว่าจิ๋มกินกระเจียวมันก็อิ่มแต่ท้องมันก็ต้องอิ่มด้วยกันเพื่อนถ้าท้องไม่อิ่มมันก็อยู่ไม่ได้กันเพื่อนเวลาเธออยากจะกินชาบูเธออยากจะกินชูชีตรงนี้เองตัวของแซมก็ไม่มีให้กันเพื่อนมีแหงดากแต่ไม่มีแหงปากมันก็ไม่โอเคกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็เลยยกมือบายบายตัวของแซมกันเพื่อนหลังจากนั้นสองคนนี้ก็ห่างกันกันเพื่อนปรากฏว่าน้องน้ำกันเพื่อนห่างจากแซมยังไม่นานกันเพื่อนกินกระเจียวแซมยังติดที่ซอกขาอยู่เลยเธอก็ได้ไปคบหากับผู้ชายอีกหนึ่งคนกันเพื่อนคนคนนี้ชื่อว่านายไพวันหาวิเศษกันเพื่อนอายุ 27 ปีชื่อเล่นว่าบอลผมขอเรียกสั้นๆว่าบอลก็แล้วกันกันเพื่อนตัวของบอลเป็นเด็กรุ่นน้องกันเพื่อนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันกันเพื่อนแถมตัวของบอลกับแซมเป็นเพื่อนกันอีกต่างหากกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็เลยไปคบกับบอลแบบบางๆกันเพื่อนไปมาหาสู่กันปรากฏว่าตัวของบอลทำดีกันเพื่อนเขาเป็นคนขยันขันแข็งรับจ้างทั่วไปเกี่ยวหญ้าตัดหญ้าตรงนี้เขาทำกันเพื่อนก็เลยพอมีเงินมีทองมาให้น้องน้ำใช้มาให้น้องน้ำกินกันเพื่อนแบบนี้มันก็พอไหวตัวของน้องน้ำก็เลยตกลงปรงใจที่จะคบกับบอลกันเพื่อนหลังจากนั้นตัวของบอลก็แจกจ่ายความเสียวซ่านให้กับน้องน้ำอีกหนึ่งกลุ่มกันเพื่อนเอาลิ้นสากสากเลียผ่าดากกันเลยทีเดียวกันเพื่อนมีการเอากระบอกข้าวหลามแท่งใหญ่ของเขาที่ใหญ่กว่าแซมสอดแทรกกระแทกไปที่หว่างขาของน้องน้ำกันเพื่อนเสียงดังเจ๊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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไปเนื่องจากว่าตัวของบอลเขาเป็นวัยรุ่นกันเพื่อนเอวเขาไวเอวเขาดีกันเพื่อนตัวของน้องน้ำถึงกับตูดร่อนกันเพื่อนครั้งนี้เองไม่ใช่ตะแกรงลงสีกันเพื่อนแต่ตรงนี้เองเป็นเครื่องโม่กันเลยทีเดียวร่อนเป็นจังหวะจังหวะประสานกับเสียงสอดแทรกกันเพื่อนจืดจ้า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 ตัวของน้องน้ำถึงกับร้องครวญครางเอ้ ย เอ้ยเอ้ยเอ่ยเสียวเด้เอ่ยเสียวเด้เอ่ยเสียวเด้บอลเฮ็ดดีแห้งบอลเฮ็ดดีแห้งเอ้ยเอ้ยเอ้ยลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนสองคนนี้พากันขึ้นสวรรค์อองลองอองลองกันเพื่อนปรากฏว่าสองคนนี้ติดใจในรสสวาทของกันและกันกันเพื่อนตัวของน้องน้ำก็ติดใจกระเจียวเด็กส่วนตัวของบอลเองก็ติดใจในกลิ่นสวาทของน้องน้ำกันเพื่อนติดใจในกลิ่นสาวใหญ่เธอเองมีกลิ่นปลาเค็มที่เย้ายวนกันเพื่อนเปิดออกมาตำดังหินลักษณะแบบนี้บอกว่างานดีหลายตัวของบอลก็เลยรับจบรับเจ็บกันเพื่อนคบหากับน้องน้ำเรื่อยมากันเพื่อนสองคนนี้คบหากันได้ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์กันเพื่อนปรากฏว่าเรื่องนี้ถึงหูแซมกันเพื่อนไอชิมหายไอบอลมาตอกดากเมียกูซะแล้วกันเพื่อนตอกดากดังกับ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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของแซมก็เลยไม่พอใจกันเพื่อนไอเด็กรุ่นน้องมันมาขโมยน้ำมันหมูเราซะแล้วกันเพื่อนแอบหลอยดากเราตรงนี้มันเสียเหลี่ยมมันเสียฟอร์มกันเพื่อนตัวของแซมก็เลยบุกมาที่บ้านของบอลกันเพื่อนมีการมาเตือนบอลกันเพื่อนบอกบักบอลบักบอลมึงอย่าเฮ็ดจังซี่มึงอย่าเฮ็ดจังซี่เมียพีเด้อน้องเมียพีเด้อน้องลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนมีการเตือนอยู่หลายครั้งมีการบอกอยู่หลายหนกันเพื่อนบอกให้ตัวของบอลยุติความสัมพันธ์กับน้องน้ำกันเพื่อนแซมเองยังอยากได้น้องน้ำอยู่ยังอยากได้น้องน้ำคืนกันเพื่อนแม้ว่าเขาจะรู้อยู่เต็มอกว่าตัวของบอลล่อเมียเขาแล้วแต่ตรงนี้เองเขาก็ยังรับได้กันเพื่อนถือว่าให้เมียมาหาประสบการณ์ก็แล้วกันกันเพื่อนอยากจะได้น้องน้ำคืนแบบเร่าๆกันเพื่อนพยายามพูดคุยพยายามเจรจาให้ตัวของน้องน้ำกลับไปหาเขากันเพื่อนแต่ปรากฏว่าตัวของน้องน้ำไม่เอาแล้วกันเพื่อนยกมือ bye bye กันเพื่อนบอกว่าพอกันทีสำหรับชีวิตนี้ชาติหน้าค่อยว่ากันใหม่ชาตินี้หนูขอเลือกบอลกันเพื่อนตัวของน้องน้ำบอกกับแซมแบบนี้กันเพื่อนตัวของแซมได้แต่ชีช้ำกระหล่ำปีกันเพื่อนเมื่อแฟนของเขาไม่เลือกเขาแล้วตรงนี้เขาไม่รู้จะทำยังไงกันเพื่อนตัดสินใจหอบใจโซโซไปกราบหลวงพ่อกวยที่วัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทไปสกไกลเลยพูดไปเรื่อยกันเพื่อนหยอกหยอกตัวของแซมก็เลยตัดสินใจจบเรื่องนี้ด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนแผลนี้เองมันยอมกันไม่ได้กันเพื่อนคนในหมู่บ้านเขาลือกันให้แซดว่าเมียของแซมไปมีคนใหม่กันเพื่อนถูกหลอยดากจากเด็กรุ่นน้องมันอับอายแทบจะเอาปี๊บคุมหัวเดินในหมู่บ้านกันเพื่อนเดินไปไหนมาไหนชาวบ้านร้านตลาดเขาก็ถามกันเพื่อนบักแซมเอ้ยเมียมึงไปไสเมียมึงไปไสลักษณะเป็นแบบนั้นไปมันสุดจะทนมันสุดจะกั้นเขาก็เลยตัดสินใจชำระแค้นกันเพื่อนในวันที่7มิถุนายนปีพ.ศ. 2568 ช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกากันเพื่อนเริ่มโพเพกันเลยทีเดียวอาทิตย์อัสดงกันเพื่อนตัวของแซมเกี่ยวรถมอเตอร์ไซค์รอบหมู่บ้านกันเพื่อนหาตัวของบอลกันเพื่อนบิดดังแงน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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไปเป็นสไตล์ขับรถของเขาอยู่แล้วกันเพื่อนตูดเบี่ยงข้างข้างหนึ่งตรงนี้เองมีการยกไหล่กันเพื่อนพร้อมกับมีดปลายแหลมพร้อมกับมีดพระเหน็บมากันเพื่อนขี่รถหาศัตรูขี่รถหาบอลกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนี้เองตัวของบอลออกมาเกี่ยวหญ้าอยู่บริเวณหน้าหมู่บ้านกันเพื่อนเขารับงานมา1ชุดได้ค่าจ้างมา200กันเพื่อนกล่าวว่าเกี่ยวหญ้าเสร็จจะไปซื้อม้าดูกับน้องน้ำให้ไม่ใช่นะยอกยอกกล่าวว่าจะพาน้องน้ำไปกินหมูกระทะไปกินชาบูกันเพื่อนตัวของบอลก็ก้มๆเงยๆเกี่ยวหญ้าไปกันเพื่อนจังหวะนี้เองตัวของแซมมาเจอเข้าพอดีกันเพื่อนเขาก็เลยจอดรถไว้ข้างทางหลังจากนั้นเขาก็ปรีเดินเข้าไปหาตัวของบอลกันเพื่อนเกิดการพูดคุยเกิดการเจรจากันกันเพื่อนตัวของแซมเอ่ยปากทักทายกันเพื่อนบอกไอ้บอลไอ้บอลมึงจะเอายังไงตรงนี้เมียกูมึงจะคืนหรือไม่ ส่วนตัวของบอลก็ตอบกลับไปกันเพื่อนบอกบ่ได้บ่ได้ดอกอ้ายเมียเจ้ามาอยู่กับข่อยแล้วเมียเจ้าเลือกข่อยแล้วข่อยซอยหยังเจ้าบ่ได้ดอกลักษณะเป็นแบบนั้นไปกันเพื่อนตอบแบบห้วนๆตอบแบบไม่เอาอะไรเลยกันเพื่อนสร้างความโมโหให้กับแซมกันเพื่อนกูสามาขอเมียกูคืนดีๆตรงนี้มึงกลับปฏิเสธกูตัวของแซมก็เลยตัดสินใจกันเพื่อนชักมีดพระออกมาจากเอวกันเพื่อนปรากฏว่าในจังหวะนั้นเองมีดพระบาดเอวเขาไปหนึ่งฉึกถึงกับร้องเสียงหลงเอ้ยมีดพระบาดมีดพระบาดนี่ไม่ใช่นะยอกยอกจังหวะนั้นเองตัวของบอลกันเพื่อนยังไม่ทันระวังตัวยังไม่ทันระวังตนกันเพื่อนเขายังไม่มีอาวุธอะไรไปประทะเห็นตัวของแซมกันเพื่อนถือมีดพระมาแต่ไกลตัวของบอลก็เลยตัดสินใจสับกินแตกใส่เกียร์หมาส่วนตัวของแซมเองก็ไม่ลดราวาศอกกันเพื่อนมึงวิ่งหนีกูวิ่งไล่กันเพื่อนไล่สับไปเรื่อยๆเสียงดังฉับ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 เป็นลักษณะนั้นไปต่างคนต่างวิ่งคนหนึ่งวิ่งหนีคนหนึ่งวิ่งไล่กันเพื่อนปรากฏว่าตัวของบอลเขาวิ่งไปได้สักพักเขาสะดุดขาตัวเองล้มกันเพื่อนเขาเสียหลักตรงนี้เองก็เลยพลาดท่ากันเพื่อนตัวของแซมไปทันพอดีหลังจากนั้นก็เป็นชุดใหญ่ๆกันเพื่อนเรียกว่าชุดหมูสับกันเพื่อนสับดังฉึบฉับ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 ลักษณะเป็นแบบนั้นไปสับเข้าบริเวณหัวของบอลกันเพื่อนหัวเละหัวแตกกันเลยทีเดียวตัวของบอลได้แต่ร้องด้วยความเจ็บปวดกันเพื่อนเอ้ยเอ้ยเอ้ยเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อถึกสับแล้วถึกสับแล้วเป็นลักษณะนั้นไปกันเพื่อนในจังหวะที่บอลกำลังจะถึง deadline กำลังจะใกล้ความตายอยู่นี่เองกันเพื่อนปรากฏว่าเดชะบุญยังดีโชคยังช่วยกันเพื่อนมีชาวบ้านร้านตลาดที่เขาได้ยินเสียงบอลวิ่งโวยวายเข้าไปตั้งแต่แรกเขาออกมาดูกันเพื่อนเห็นว่าตัวของแซมกำลังสับบอลกันเพื่อนสับเอามันสับเอาสนุกกันเลยทีเดียวชาวบ้านร้านตลาดเขาก็ปรีเข้ามาห้ามกันเพื่อนบอกว่าเศร้าเศร้าเศร้าอย่าตีกันอย่าเหตุการณ์อย่าเหตุการณ์คุยกันดีๆกันเพื่อนลักษณะเป็นแบบนั้นไปตัวของแซมมันได้สติกันเพื่อนหลังจากมันไล่ฟาดไล่ฟันตัวของบอลมาได้สักพักตรงนี้เองมันก็เลยหยุดกันเพื่อนชาวบ้านห้ามมันก็หยุดเฉยกันเพื่อนตัวของบอลอยู่ในสภาพสะบักสะบอมนอนจมกองเลือดกันเลยทีเดียวกันเพื่อนหลังจากนั้นชาวบ้านร้านตลาดเขาก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรโทรแจ้งกู้ภัยกันเพื่อนไม่นานนักเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มากู้ภัยก็มากันเพื่อนจังหวะนี้เองก็มีการประถมพยาบาลเบื้องต้นกันเพื่อนใช้ผ้าก๊อซพันไปที่หัวกันเพื่อนเพื่อไม่ให้เลือดออกเพื่อไม่ให้ตัวของบอลเป็นอะไรกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการสอบปากคำตัวของบอลกันเพื่อนว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นตัวของบอลเขาก็ชี้ไปใส่ที่ตัวของแซมกันเพื่อนซึ่งยืนอยู่ใกล้ๆเขาแล้วบอกว่าตัวของแซมมาไล่ฟันเขากันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยไปจับกุมตัวของแซมไว้กันเพื่อนตัวของแซมก็ไม่ได้หนีไปไหนเขาก็รับสารภาพแต่โดยดีว่าเขาไล่ฟันบอลจริงๆกันเพื่อนหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยถามบอลกันเพื่อนว่าจะไปโรงพยาบาลหรือว่าจะไปโรงพักก่อนตัวของบอลเขาแข็งใจสู้กันเพื่อนเขาบอกว่าไปเคลียร์กันที่โรงพักก่อนก็แล้วกันหลังจากนั้นผมจะไปโรงพยาบาลกันเพื่อนสองคนนี้ก็เลยแพ็คคู่โรคีกันเพื่อนนั่งรถตำรวจไปที่โรงพักสภ.เมืองอุดรกันเพื่อนหลังจากไปถึงตรงนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็มีการให้คุยกันกันเพื่อนว่าจะเอายังไงกันดีเนื่องจากว่าเป็นเพื่อนกันมาก่อนคบกันมาก่อนกันเพื่อนความสัมพันธ์ของเพื่อนมันยังคงอยู่กันเพื่อนปรากฏว่าคุยกันไปคุยกันมาผ่านไปประมาณ30นาทีกันเพื่อนสองคนนี้จับมือกันกันเพื่อนหลังจากนั้นก็โอบกอดกันกันเพื่อนต่างฝ่ายต่างให้อภัยกันกันเพื่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เลยถามว่าจะเอายังไงให้มันจบยังไงกันเพื่อนตัวของบอลก็เลยบอกกับตำรวจว่าตรงนี้เขาอยากได้เงินสัก 5,000 บาทเพื่อยุติเรื่องราวต่างๆถือว่าเป็นค่าทำขวัญถือว่าเป็นค่าทำแผลกันเพื่อน หลังจากนั้นตัวของแซมกันเพื่อนก็เลยตบบ่าบอลเบาๆ บอกว่าตรงนี้เองเขารับจบรับเจ็บให้กันเพื่อน เขายอมจ่ายเงินให้กับบอลกันเพื่อน 5,000 บาท เพื่อเป็นค่าทำขวัญเพื่อเป็นค่าทำแผล เพื่อยุติเรื่องราวเรื่องนี้กันเพื่อนจบกันได้ด้วยดีจบกันแบบ happy ending กันเพื่อน หลังจากนั้น 2 คนนี้ก็ไปแต่งงานกันให้ไม่ใช่นะหยอกหยอกในระหว่างนี้เองเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการสอบถาม 2 คนนี้กันเพื่อนนั่นก็คือบอลกับแซมว่าจะเอายังไงกับน้องน้ำสองคนนี้จับมือกันกันเพื่อนแบบแพ็คคู่รูขี้กันเลยทีเดียว บอกว่าอีน้องน้ำอีนางงูพิษกันเพื่อนตรงนี้เองคือต้นเหตุที่ทำให้สองคนนี้บาดหมางกัน เขาก็เลยตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับน้องน้ำกันเพื่อนเด็ดขาดกันเลยทีเดียว บอกว่าหลังจากนี้ไปต่อให้น้องน้ำแก้ผ้าตรงนี้เองก็จะเลียให้ไม่ใช่นะบอกว่าหลังจากนี้ไปสองคนนี้จะไม่มีความสัมพันธ์กับน้องน้ำอีกต่อไปกันเพื่อน นี่คือคำมั่นสัญญาของสองเพื่อนรักที่กลับมารักกันเหมือนเดิมกันเพื่อน หลังจากเปิดศึกชิงนาง หลังจากเปิดศึกชิงจิ๋มหลังจากนี้ไป จะไม่กลับไปคืนดีกับน้องน้ำแล้วกันเพื่อนหน้าขณะนี้น้องน้ำเป็นโสดกันเพื่อน น้องน้ำนึกในใจโสดและดีสีไผก็ได้ให้ไม่ใช่นะนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลของความรักที่โคตรอีลุงตุงนางกันเพื่อนรักสามเศร้ากันเลยทีเดียวหนึ่งหญิงสองชายกันเพื่อนแถมเป็นเพื่อนกันอีกต่างหาก ตกลงกันไม่ได้ก็เลยมีคนเจ็บแต่ไม่มีคนติดคุกกันเพื่อนยอมจ่ายเงินกันไปแล้วก็แยกย้ายกันกันเพื่อน ต่างคนต่างแยกย้ายต่างคนต่างเติบโตกันเพื่อนฟังไว้เป็นอุทาหรณ์ฟังไว้สอนใจกันเพื่อนเรื่องนี้อาจจะจบลงได้ด้วยดี แต่ส่วนใหญ่มันไม่ใช่แบบนี้กันเพื่อน ส่วนมากมันจะจบลงที่ความตายกันเพื่อน เพื่อนๆเองมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ก็สามารถแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้ หากคลิปนี้ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนไว้ณที่นี้ด้วย ขอให้เพื่อนที่เข้ามารับชมรับฟังนะจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา อย่าเจ็บอย่าจนขอบคุณครับผม